ก็ซ้อมเยอะๆได้ใช่ไหม
รีแลกซ์ถ้าแกบางทีแก
เออใช่ใช่คิด
แกไปมันจะไม่ได้เว้ยจริงๆที่พี่พูดจากใจเลยบางทีแบบ อย่างเงี้ยมันจะไม่ถ้าเราแบบ
แบบตั้งใจมากมันจะไม่ได้
พักแป๊บนึงแล้วก็กลับมาเชื่อป่ะล่ะ ถ้าเชื่อไปกินข้าวจริงๆแกบางทีแกแบบเหมือนแกอ่านหนังสือแล้วแกปวดหัวจำไม่ได้จำไม่ได้ ไปกินข้าวจากกลับมาอ่านดีทำไมต้องทำท่า
เลิศเลิศท่าเลิศเดี๋ยว
แล้วมันจะกลับมาแล้วจะแบบปลอดโปร่งมันจะรีแลกซ์
เออ
จริงขนลุกเลยนะ
จริงๆแบบไม่เป็นไรหรอกรันทูวันนี้ยังไม่ได้ก็มีอีกตั้งสองวัน
กินข้าว มีเวลากินข้าวเสร็จแล้วไงแกรีบกินดิไปแบบพักแป๊บนึงไม่ใช่แกแบบจดจ่ออยู่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้
เออ
จริงๆแต่ถ้าแกแบบไปแป๊บเดียวแบบไปกินข้าวแป๊บแป๊บนึงกินสักแบบสิบนาทีก็ได้อะ ไปคุยกับเพื่อนไปแบบลืมแป๊บนึงแล้วกลับมาเอาใหม่มันจะ fresh กว่า นี่มันช้ำหมดแล้วสมองอะ
กินเลย
จริง พูดแล้วก็ไม่เชื่อไปไป
เฮ้ยกินแล้ว
ก็ออกไปแบบ
เออออกไปผ่อนคลาย
Slurpee ไหมอะไรเงี้ยเออ
เออเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาอีกรอบ
อย่าแบบแกอย่าแบบ อยู่ตรงนี้ดิ เนี่ย Slurpee มีอะไร
นั่นไง นั่นไงดูข้างบนนี้นั่นไง
นั่นไง
นั่นไง
แหละ
แล้วไง
อย่าเครียด
บอกเขาเลย ฉันบอกเลยว่าฉันดราม่าตั้งนานแล้วพี่เพิ่งหันกล้องมา
อย่าเครียดเด็กน้อย
ฉันไม่ได้เครียดเขาเครียด ฉันฉันเครียดจนหายเครียดแล้ว
แบบแบบ เนี่ยทำแบบแป๊บหนึ่งแกแบบไม่เป็นไรหรอกสิบนาทีสิบห้านาทีให้ตัวเองได้ reset เครื่อง restart เครื่อง เหมือนโทรไอโฟนอ่ะใช้นานๆยังค้างเลย
ตอนตอนร้องอ่ะมันโอเค ตอนร้องอ่ะมันโอเคนะแต่ว่าพอเต้นไปด้วยเงี้ย
เออ
เออแล้วแบบมันเป็นยังไงไม่รู้อะ
ก็ซ้อมแบบ
เอาใหม่ก็ซ้อมได้แต่ว่าซ้อมปุ๊บต้องพักด้วยไม่ใช่ซ้อมแล้วแบบไม่ได้แล้วแบบแอะเป็นบ้าอะไรเงี้ย
เออซ้อม
อืม
อย่าร้องไห้ดิพี่โอ้ปอบไม่เป็น โอ้ยอย่าร้องไห้โอเคไหม
ต้องแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมบ่อยๆกันนะเอออีกตั้งสองวัน
สู้ๆมีเวลาแก ได้
เออวันศุกร์เขาให้ซ้อมทั้งวันอ่ะ โอ้โหยังไม่ใช่มาสู่โรงเรียน
ฟุกพี่หมอยังไง พี่หมอนี่ถ้วยของเราแล้วพี่หมอ
กินเลยกินเลย
เพราะตอนแรกจะนั่งนู่น
แล้วฟุกแล้วแล้วทำไมก็รู้ว่าเรานั่งนี่ปะแล้ว
มาต่อมา ต่อต่อ
ไม่รู้แกแกยาม
แล้วทำไมแตงโมแบบเฮ้ยแล้ว
ต่อ
แกยามมานี่เร็ว
เดี๋ยวไม่ไม่ต่อ
ต่อ
ต่อง่ายกว่า
ต่อ เรื่องเยอะเนาะ ยิ่งใหญ่อะต้องแบบ
ไม่ได้เลยนิดนึงอ่ะ
ทุกคนต้องมานั่งกับฉัน